สวัสดี ฉันคือ Jinx ที่มาพร้อมกับท่ายืนใหม่ หวังว่าวันนี้คงจะมันไม่น้อย อะไรกันครับอาฮ่าเข้าเกมแล้ว ทัตตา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  ตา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  อย่าอย่าไปยุ่งกับเราแบบนี้ฮะหรือจะเอาอย่างนั้นเหรอเอาแซบไปกินหน่อยสักหนึ่งระเบียดนิ้วหน่อยอะเฮ้ยมีคนหลงทางมีคนหลงทางโอ้โห เวดอินเวดอินโอ้โหโดน stun งั้นเอาแซบไปหน่อยละกัน What's going on here อืมฝ่ายเทพเจ้าแอดซิดไม่เคยจะได้ kill เลยเอ๊ะจะไปไหนอย่างนั้นหล่ม ยังไงก็ไม่รอดยังไงก็ไม่รอดไฟนี้ต้องเป็นของเราหรือเปล่าแต่อันนี้ไม่แต่อันนี้ต้องไม่เหลือมันต้องไม่เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้ไม่มีทางรอดหรอกหนูเลย โอ้โหเพื่อนก็รุนแรงอยู่ไม่เบาเพื่อนก็รุนแรงอยู่ไม่เบาสวยสวยโอ้เพื่อนเพื่อนเราหมดแล้วไม่มีเอ้ยไอ้นี่มันหิวไอ้นี่มันหิวสวย brother โอ้โหตัดไปอีกหนึ่งโอ้โหดับเอ้ยเอ้ยเด็กหลงเด็กเด็กหลงมันเป็นยังไง เราแรงแล้วนะบอกเลย หลบไปที่นี่ไม่ใช่ถนนของเธอนี่มันเกมของเรานี่มันถิ่นเรานะเว้ยเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้ ออกไปซะระเบิดลงระเบิดลง Jinx ระเบิดแล้ว
Hello little boy.
มาดิมามาเข้ามาเอาหิวมากใช่ไหมอยากได้ก็เข้ามาเอาเลยอยู่หลังป้อมเนี่ยไอ้หนุ่มเข้ามาโอ้โหเสร็จไปหนึ่งครับตอนนี้สวยมากเพื่อนเราต้องตันให้ไม่โดนอีกโอ้โหเวนเอ้ยแซฟสุดท้ายคือความหวังของเราแล้ว อีกตัวเดียว รู้สึกว่าเกมมันใช้นิ้วเล่นนะเว้ยแต่ทำไมเจ็บคอวะ อ้าวโอ้ยยอมแพ้อีกแล้ว โอ้เกินไปเปล่านี่มันหมดแรงนะเว้ยโถ พอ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 เลยอีดีเดอร์พอ โอ้ให้ตายเถอะ เราก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะทำไมยอมกันอย่างนี้ไหนดูสิสกอร์เจ็ดสองเก้าเนี่ยนะ What มันจะไม่อิ่มหนำมันก็จะมาแบนมันก่อนเลยละกันไอ้มวยเนี่ยหลายครั้งแล้วนะ แน่นอนว่าต้องน้อง Jinx อยู่แล้วพาวเดอร์นะนะ ดูการเลือกตัวละครสิ่งนี้มาสิครัชไม่เกิดก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะนะช็อตนี้มา ขออีกสักตาแล้วกันครับผมเล่นมาสองตาแล้วคือโอ้โหเขายอมแพ้กันไปหมดเลยอะแล้วทำไมกันนะอย่างนี้แหละคนมันโหดเกิน เข้าสู่เกมมาไปที่เรียบร้อย Welcome to Wild Rift everybody อันดับแรกเราจะยังไม่ทำอะไรนอกจากชอนชัยเดินมาหน้าป้อมแล้วก็แอบวาร์ปกลับบ้านอะนะ <laughs> ฟิว ไปพอใจแล้วเริ่มกันที่เจ้าน้องบัฟฟ้าก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราเยียบย้อย bye bye นะจ๊ะ มาข้างบนเหมือนจะเป็นประเด็นแล้วครับช็อตนี้มาเดี๋ยวเราจะค่อยๆไปแล้วกันนะเฮ้ยเหมือนจะมีประเด็นมาช็อตนี้โอ้โห ถือไหมโอ้โหนิดเดียวจังหวะนี้ต้องไม่พลาดแล้วล่ะโอ้โหมึงจะว่าอีกเลยเนี่ยจังหวะนี้โอ้โหมันก็เหนือเหลือเกินจังหวะดีๆแบบนี้ไม่เคยจะได้โอ้โหต้องได้แล้วปะมันต้องได้แล้วปะช็อตนี้เข้าเลยเพื่อนเพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ้ยอุ้ยเดี๋ยวเพื่อนไปไหนยังไม่มาทำไมเพื่อนยังไม่มาอีกโอ้โหเดี๋ยวกูโดนแน่ๆเอาว่ะ เดี๋ยวทำไมเพื่อนไม่เอาตัวเนี้ยเมื่อกี้มีการผิดพลาดทางเทคนิคเท่านั้นเองนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวนะมันหิวมันลึกมันลึกมันแหลมไงมันแหลมไงมันคือยังไงล่ะโอ้โหจังหวะนี้ต้องไม่รอดแล้วฮะตอนนี้แซฟมาอีกสองวิแซฟจะมาอีกสองวิ นะสหน่อยไหมล่ะทำไมไม่หนีแล้วเอาเอาเอาโอ้โหให้โอกาสนี้แล้วไม่หนีโอ้โหได้ทีแล้วก็ดันเลยเลยครับได้ทีแล้วก็ดันเลยเลยครับมาเพื่อนมาเพื่อนมาเป็นแรงสนับสนุนช่วยฉันทีมาครับอย่างนี้โอ้โหสวยดึงได้สวยมากอืมแต่เอาไม่ได้ลึกไปโอ้โห เว้ยนะออกมาป่าหน่อยละกันแน่เดี๋ยวน้องบัฟฟ้าคิดถึงเรานะ เรียบร้อยแม่ย้อยสามชั้นโอ้ยแล้วเหมือนข้างบนเขาจะตู้โอ้ยไม่โดนโหการจะล้าซะหน่อย Watch out Watch out โอ้เข้าได้สวยมากโอ้โหยังไงล่ะครับช็อตนี้ใครฟรีๆไปดิใครฟรีโอ้โหเพื่อน ตัวยืนดูไปแล้วตัวยืนไปก่อนซะแล้วครับผม ช็อตนี้ยังไงโอ้กับดักนี่ต้องระวังดีๆนะโดนเป็นรอบนึงแล้ว คือแบบต้องเข็ดละ Let's go let's go เข้าไปเลยถ้าเข้าไปนี่คือเราตามเลยนะสวยโอ้ยมันแฟดหลบไปแล้วว่าจริงเอาติไปหน่อยละกันโอ้โหโดนแต่ไม่ตาย มันหนังเหนียวกลับบ้านก่อนละกันก่อนที่ไก่มันจะขันอีก <laughs> ไม่ใช่ต้องกลับมาออกของเออไก่ก็เริ่มจะขันแล้วตอนเนี้ยโอ้โหโหโห นี่นายจะเอามังกรเราอย่างนั้นเหรอ นี่มันไม่ใช่ your street นี่มันนี่มันคือหลบไปจากเส้นทางของเราซะนะมีใครดักอยู่หรือเปล่าไม่มีนะอุ้ยข้างบนข้างบนอย่างนี้ยังไงเพื่อนโอ้โหเข้าแทงเลยโดนแซปไปหนึ่งจังหวะจังหวะนรกเขาเรียกว่าจังหวะนรกแบบเนี้ย Jinx ต้องระเบิดหน่อยแล้วไอ้นี่รอดไหมโอ้โหไม่โดนเวยเนยแซปใกล้ๆแค่นี้ทำไมกูยิงไม่โดนวะโอ้โหถ้าโดนนี่คือจบเลยนะตูมระเบิดโอ้โหไม่ตายอีกแซปอีกโอ้โหมันหนังเหนียวจริงๆมึงสั่งอาจารย์ไหนมาเนี่ยเออมากลับมาหาน้องฟ้าเราซะหน่อยนะจ๊ะเหงาหรือเปล่าไอ้น้อง <laughs> พี่กลับมาแล้วเรียบร้อย <laughs> งานนี้แหละข้างบนโอ้โหได้ปะเพื่อน ผมว่าได้นะถ้าแบบแหลมไปเอาตัวข้างในอ่ะมันต้องหิวแน่ๆเลย คือเพื่อนเราเหลือครึ่งหลอดแล้วจังหวะนี้มันต้องได้แล้วโอ้โหไม่โดนเว้ยเลยโดนอะไรอุ้ยไอ้นี่ไม่รอดแล้วไอ้นี่ไม่รอดแล้วเราไหลแล้วไหลไหลไหลรัวๆไหลรัวๆจนลิ้นพันเอาว่ะช็อตนี้เรียบร้อย double kill แบบชิวๆเป็นสายลมสายน้ำสายไฟฟ้าอ่าเล่นเข้าไปอีก <laughs> เอาให้สุดมันต้องได้แล้วหรอไหมป้อมเนี้ย โอ้โหฟรีๆว่ะ ฟรีๆแบบชิวๆแล้วด้านกลางเหมือนจะโดนกดหนักๆ <laughs> เราปล่อยไหม โอ้โหเรียบร้อยนะครับเราปล่อยกลางเลยนะเหมือนจะมีคน อุ้ยอันตรายนะแต่ว่าอุ้ยโอ้โหแต่ตรงนี้น่าจะมีประเด็นประเด็นตรงนี้น่าสนใจกว่าชิบหายแล้วเวได้ เพื่อนกูหายไปไหนแล้วเนี่ยเพื่อนเรานี่ก็เก่งใช่ย่อยนะครับ เลี้ยงก็เก่งไฟก็เก่งเอาว่ะช็อตนี้มันต้อง ซะหน่อยแล้วมันต้องซะโอ้โหดึงเราทำไมดึงเราทำไมล่ะครับผมช็อตนี้มาไอ้นี่ต้องตายเรียบร้อย มันคือยังไงหมดแล้วฮัลโหลมะเร็งฮัลโหลมะเร็งคือยังไงนายอยากนายนายอยากจะมีเรื่องกับเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะเราแรงแล้วเรามีเพื่อนมาเสริมเอ้ย อย่าเฮ้าเข้าใจหรือเปล่าอย่าเฮ้า ที่หลังกันดูดีๆว่าเดินเหยียบเท้าใครเข้าใจหรือเปล่าเฮ้ยไอ้นี่ไอ้ตัวนี้มันคือยังไงเอาสวยเพื่อนดึงนี่สวยมากอย่างนี้ stun ไปก่อนโอ้โห stun ไม่โดนเรายังใช้ไม่เป็นเลยกับดักอย่างเงี้ย โอ้โหแต่ก็ได้อยู่เหมือนกัน มา สวยโอ้โหเพื่อนได้มังกรด้วย มันยังชิวเหลือเกินเรียบร้อยแค่นี้ฝั่งมันก็จะไม่มีบูใช้กันแล้ว <laughs> แล้วเราก็จะชิวชิวแบบจัดๆนะครับ เอาเล่นเล่นมันคนเดียวทั้ง map อะว่าจะกลับไปออกของแต่ไม่แล้วดีกว่าเหมือนเพื่อนเราจะอยากต่อนะครับเพราะฉะนั้นเราจะคอยอยู่เพื่อสนับสนุนเองเฮ้ยเฮ้ยเหลือด้านหน้าด้านหน้าเหมือนจะมีไฟครับผมโอ้โหบอสแมทเปิด ulti แล้วใช่ไหมนั่นทำไมตัวท่านใหญ่ขนาดนี้มาบอสแมทก็มัดแบบ <laughs> กูเกิดมากตอนนี้เจ็ตระเบิด Jinx จิงระเบิดไม่ใช่เจ็ตบ้าจริงติดวาโลแรนต์ไปหน่อยโทษทีมาครับไอหมอนี่เหมือนมันจะเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยทำไมมันแรงขนาดนี้ โอ้โหตายคู่ไปเลย โอ้โหมาครับ หู shutdown กันไป shutdown กันมาโอ้โหครับเพื่อนตรงกลางน่าสนุกจังเลยสองหนึ่ง <laughs> มาเลยจังหวะนี้ขอบาแหลกสักอันก็ยังดีนะครับเพื่อความอุ่นใจโดนแซบไปแล้วแต่มันแฟดหนีไม่ได้หุ้ยสวยดึงสวยมากเพื่อนจังหวะนี้มันต้อง เป็นของเราสิครับผมแน่มาได้บาแหลกมาฟรีหนึ่งอันแน่ๆถอยก่อนได้ไหมถอยก่อนได้ไหมมันยังแบบไม่อิ่มหนำสำราญเลยอะสกอร์แค่นี้อ้าวยอมแพ้กันอีกแล้ว โอ้ เรียบร้อยเลย คือ วันนี้มันเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้โหยกเครดิตให้เพื่อนเลยเลี้ยงเก่งมาก โอเค อีกแต้มเดียวเราก็จะขึ้นแรงแล้ว มาดูดิหูสกอร์มันแค่นี้เองอะมันยังแบบ มันต้องมันต้องกว่านี้นะมันถึงจะมันเอาละสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะโอ้โหยอมแพ้กันรัวๆให้ตายเถิดขอบคุณกันมากๆเลยนะครับสำหรับทุกคนที่ชื่นชอบในซีรีส์ของ แอล แอล นะจ๊ะติดตามกันต่อไปได้เรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่า playlist ของ แอล แอล ผมไม่ทิ้งง่ายๆหรอกมันจะมาเรื่อยๆเลยส่วน Valorant นะครับรอกันสักนิดนะมาแน่วันนี้ขอบคุณสำหรับทุกคนที่คอย support กันอยู่ตลอดเลยนะครับวันนี้เราต้องไปกันแล้ว Have a nice day see you around นะจ๊ะ Bye bye.